เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเด้งดึง
มันเหมือนไข่อะไรก็ไม่รู้อะ
อุ้ย ไข่กบหรือเปล่า
ไข่มังกรไข่มังกรเฮ้ยเขาใช้น้ำตัดหัวไชเท้าอะ
ดูสิอะไรมันจะเจ๋งกว่ากันระหว่างฉัน
ใช่ฉันน่ะเจ๋ง เว้ยนี่คือตำรวจ
เอา
เธอ
ว้าย
แล้วเขาพร้อมกันด้วยนะอีกอย่างหนึ่งฝนตกด้วยอะ
โอ้ my god แต่เธอว่าบ้านเรามีไหมฉันว่าไม่มี
อันนี้ตำรวจที่เกาหลี ไม่มีไม่มีฉันยืนยันเลยว่าไม่มี
เป็นไป ได้ ไม่มีเพราะว่าไอเขาไม่มีรถแบบนั้นไง
อะไรอ่ะคนดูด
กระโดดไงเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเด้งดึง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 ดึงอ่ะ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 ตา
เด้งดึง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 อ่ะ โคลนโคลนมันดึงดึงดึงอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยแต่ฉันกลัวดูดิ
เธอฉันกลัวถ้ามันจุ่มลงไปอ่ะ
แล้วมันเหมือนน้ำแข็งอ่ะเออ
เหมือนโคลนดูดอ่ะถ้าโคลนดูดลงไปอ่ะก็คือออกไม่ได้เลยนะ
อุ้ย
อันนี้เป็นอ๋อ
เอ้า จักรยานวงล้อนะ
แต่เขาปั่นแบบเธอดูนะ ปั่นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอ้ายเสียวเสียวเฮ้ย
อุ้ยมันต้องปั่น คือขาต้องแข็งแรงมากอ่ะถึงจะอันเนี้ย
เธอ เธอไปเล่นสิ เธอไปเล่นสิ
เธอฉันปั่นไม่ได้หรอกคือฉันอ้วกตายอ่ะ
โอ้แตกเลยเหรอ
เอ
อ่ะ
ออ้วกแตกสิอ้วกตาย
โอ้แตก
เออ
อันนี้เป็นเหมือนโต๊ะจีนนะแล้วเขาโอ้
โต๊ะจีนค่ะโต๊ะ
เธอ
เฮ้ย
ดีมาก เขาเป็นแบบมืออาชีพมากเลยอ่ะแล้วแบบลิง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 
Amazing มาก เนี่ยอันนี้ฉันก็มืออาชีพนะเธออยากลองไหม
ได้เลย อ้าวอย่านะอย่านะอันนี้เธออะ
อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
จริงเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ใสเด้งดึงอ่ะ
เฮ้ยมันคือเหมือนแบบ
เฮ้ยเม็ดใสๆเฮ้ย
มันเหมือน เธอมันเหมือนไข่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไข่กบหรือเปล่า
เธอไข่กบมันไม่ใหญ่ขนาดนี้มั้ยแม่
เธอเขาอาจจะขยายดิ
หรอกบยักษ์เหรอขนาดไข่ยังตัวขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ
อ่ะ
เอาไอ้ย
ว้าย
อ๋อ
อ๋อ
ความแรงของน้ำแบบ
แรงมาก
ไม่มีแบบกระซอกกระแบบซอกแซกออกไป
ไม่มีกระ ใช่กระเด็น
เลยอ่ะเนาะ
เป็นสายเดียวเลย
เออ
มันเลิศมาก
สายเดี่ยวสายเดี่ยวเลยค่ะอ่ะ
อ่ะอันนี้คุณลุงเขาเล่นไม้พลิกแพลงก็เริ่มก็เล่นก็ลงก็เล่นด้วยการใช้ไม้สองอันเนี่ย
ใช่ก็ลงกระลิงก็ลงกระลิง
ควบคุม เขาต้องไปฝึกที่วัดเส้าหลิน
อุ้ยแต่เก่งนะ เขาเป็นคนจีนไงอ่ะ
ใช่เขาต้องเป็นที่เขาเหลียงซาน
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกฝึกที่ไหนก็ได้
อันนี้เป็น
อ่ะ อันนี้วิธี
อ๋อ
ทุบ
ทุบขวด
กระป๋อง
กระป๋อง
ให้มันอุ้ยแต่เครื่อง
เฮ้ยจากเยอะๆอ่ะบีบอัดเหลือแค่นี้เองอ่ะเหมื
เฮ้ย เต็มเลยเหลือแค่นี้ โอ้
อนพวกแครกเกอร์เธอ
ใช่
ฉันอยากกินเลยอ่ะ
อันนี้เครื่องที่แบบเขาไม่น่าล่ะเขาบอกขยะรีไซเคิลกับไม่รีไซเคิล
มันต้องแยกกันเนาะอุ้ยแต่ฉันชอบอันนี้มากเลยอะรหัส
เฮ้ย รหัส
เฮ้ยแล้วรันด้ นะ รันเป็นแบบ 36 37 38นะเมื่อกี้ฉันเห็นอ่ะ
ใช่ 39 20 21
ฉันนึกว่าเป็นเลขเดียวจ้าไม่ใช่จ้าเป็นเลขที่รันไปเรื่อยๆจ้า
เปิ้ลรันนะคะเปิ้ลรันนะรันนะ
รัน รัน
เสียงดังเกินอ่ะดูลูกฉันตื่นเลยนะอุ้ยน้ำตกจากตึกสูงสูง
เธอดูน้ำตก น้ำตกจากตึกใบหยกไม่ใช่
เฮ้ย
ตึกอะไรก็ไม่รู้อะ
อันนี้ไม่ใช่ใบหยกอ่ะใบมะพร้าวมันยาวอ่ะ
ใบมะพร้าวเหรอ
เออ
ตึกใบมะพร้าว
โอ้ยเธอเล่นปิงปอง
ปิงปองแบบติ๊กแต๊ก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 
อุ้ยไม่พลาดแม้แต่ลูกเดียว
ใช่เขาเก่งมาก That's amazing That's amazing
ใช่เขาเก่งยิ่งกว่าพาราดอนอีก
พาราดอนศรีชาพันธ์ อ่ะอันนี้เป็นศิลปะจากฝุ่น เขาว่าเป็นรูปคนจีนเป็นเหมือนแบบอ๋อ
เฮ้ย
สวยเจ๋งเธอรู้จักไหม
อุ้ยฉันรู้จักแต่สวยแล้วน่ารักแบบฉันสวยและเจ๋งนี่ฉันไม่รู้ค่ะ
ใช่ไหม สวยเจ๋งไม่ใช่สวยบอยแม่
อุ้ย
อ่ะต่อไปมันจะเป็นอะไรกันเรามาดู ไข่มังกรไข่มังกร
โอ้ my god
เธอ ไข่อะไร
ไข่ยักษ์
ไข่อะไรก่อนไก่ไม่ใช่ออกตูดไก่ไม่ได้
มันจะต้องเป็นไข่ห่าน
ห่านก็ไม่ได้ มันใหญ่ขนาดนี้นะเธอ เขาทอดปีหมี่ ปีหมี่
อุ้ย Amazing อ่ะเธอเขาทอดแบบนี้เลยเหรอ
ฉันอยากกินอ่ะเธอฉันหิวอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเธอ
ฉันอยากกินนะ
แล้วก็อยากกินแบบใส่ราดหน้า
ใช่แล้วก็แบบมีแบบ
งับงับ เธอฉันไม่ได้กินข้าวอ่ะฉันหิวข้าวอ่ะเธออุ้ยไขมันฉันเรียกหาอาหารอุ้ย
มีหมูหมักมีแบบ เธอไม่ใช่ไขมันเธอฉันก็เลยหา
เฮ้ย เธอ
เขาแต่งไข่
เฮ้ย
ให้เป็นรูปวาด
เฮ้ยโอ
สวยนะเป็นซากุระ
้
ผีบานซากุระกุระฟิลใหม่พลังน้ำพระฟ้ายิ่งกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย เธอมันค่ะเฮ้ยเธอดูสิ detail เขาแบบสวยมากแบบละเอียด
เป็นห่านเป็นหงส์ ใช่ เขาเก่งนะ
เออ
เขาเก่งมาก
ลูกละ8,000เธอซื้อป่ะ
ฉันไม่ซื้อ
ฉันก็ไม่ซื้ออ่ะฉันไม่มีตังค์อ่ะ
เพราะว่าฉันน่ะ จะเอาเงินน่ะไปซื้อข้าวเลยฉันหิวข้าว
ใช่
ฉันหิวเฮ้ยเขาใช้น้ำตัด หัวใช้เท้าอ่ะ
เธอก็ไอ้หนามพวกนี้มันต้องแรงมากอะดิ
ถ้ามันโดนเนื้อเธออ่ะ
เฮ้ยเธอฉันว่านะขูดสิวเราก็ออกว่ะ
เนี่ยเธอกระจุยเลยอ่ะ หรอ
เออ
ฉันอยาก
ก็มาขนาดนั้นอ่ะ
เธอมันเธอฉันว่าไม่ใช่ถูกสิ
ฉันอยากดูดสิวเลยเนาะสิวเสี้ยนอ่ะ
หน้าพังเลยนะอันนั้นอะ เธอเป็นอะไรอ่ะเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยตะกี้ดูดิ
อันนี้อะไรอ่ะ เป็น
ข้อต่อเฮ้ย
อ๋อ ทำตะกร้า
เธอพูดเบาๆหน่อยไม่ได้เหรอทำตะกร้าแบบนี้ไม่ได้
เธอพูดเบาอ่ะฉันเบาที่สุดแล้วนะเนี่ย
ไม่อ่ะฉันกลัวข้างบ้านเขาอ่ะ
อย่าไปกลัวสิ
ปืนมายิงเรานะ
เป็นนกยูงเธอใช่ไหมอันเนี้ย
หง
หรอ
เธอ
นกยูงไม่ใช่หรอเนี่ยมีขนด้วย
เออ เฮ้ย
ใช่แล้วหงฟ้าเมื่อยล้าอ่อนแรงนกยูงเห็นไหม
เฮ้ยเธอเฮ้ย
เธอ สวยแต่เป็นช็อกโกแลต
ที่เขาปั้นออกมาเป็น 3D แบบนั้นเขาก็แบบเออแต่เป็นช็อกโกแลตหรออ้าวจริงดิ
แต่เป็นช็อกโกแลตเป็นใบช็อกโกแลตจ้ะ
หรอฉันเห็นเป็นสีเขียวนะ
โธ่ คุยกับชิคกี้พายเหรอคะ
เฮ้ยจานบินเธออันนี้จานบินจริงๆเธอดูดิ
อ่ะ ใครบินอ่ะ
ก็นั่นไงจานมันบิน
เธอถ้าโดนหนามสไปกี้เนี่ยมาแทงเธอ
อุ้ยเธอแต่เขาทำใหญ่มากเลยเนาะแล้วมันสีสวยด้วยอ่ะ
ฉันอยากอยู่ ฉันอยากอยู่ในนั้นน่ะ เธออยากอยู่ไหม
ฉันว่ามันเอาเธอขึ้นไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็
ฉันผอมนะ
ไข่ขนาดนี้
แม่ไม่ได้หรือเปล่า